สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ มากับอากาศเย็นๆค่ะ พาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ เท่าไหร่ สิบองศาค่ะพี่น้องค่ะ สิบองศานะคะ ก็ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ก็ฝนก็จะตกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเจอเห็ดดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ เห็ดค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันอยู่หน้าบ้านเขานะคะ เห็ดเพื่อนบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่กล้าเอาไม้เขี่ยดูนะคะ อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ น่าจะเป็นเห็ดกินได้นะคะ ดูพี่น้องค่ะ เห็ดอะไรคะนี่ ลองดูอันนี้สิคะ นี่ค่ะ มีอะไรมากินเขาด้วยนี่ค่ะ นี่นะคะ มีอะไรมากินเขาด้วยค่ะ นี่นะคะ อุ้ยดอก ดอกใหญ่มากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ขึ้น ขึ้นติดติดกันเลยนะคะ ไม่ได้เอาไม้เขี่ยดูนะคะ อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้านค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศฟ้ามืดมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ
See the car say monkey bum sit here. It's never clean, never use paper.
ช่วงนี้ก็ฝนตกหยุดฝนตกหยุดนะคะ มีแดดออกค่ะ ตอนนี้ก็สามฤดูนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ต้นไม้ก็เริ่มใบไม้เริ่มร่วงหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ สามฤดูค่ะ นี่นะคะ อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ แต่ใบไม้บางพื้นที่ก็ร่วงหมดแล้ว แต่ใบไม้บางพื้นที่ก็ยังไม่ร่วงเยอะนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ แต่อากาศเย็นมากเลยค่ะ แต่ว่าเห็ดก็ยังขึ้นอยู่นะคะ เห็ดก็ยังมีอยู่ค่ะ นี่ช่วงบริเวณนี้จะเห็ดเยอะค่ะ พี่น้องคะ เห็ดขึ้นเยอะ นี่นะคะ เห็ดจะเยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้จอดถ่ายเก็บให้ดูนะคะนี่ก็ฝนตกนะคะ ตกหยุดตกหยุดค่ะ ก็มีแดดนะคะ มีแดดออก นี่นะคะ
พายุค่ะพี่น้องค่ะดูฝนตก โอ้ย ตกแรงมากเลยค่ะ
ฟังลมเอานะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ แต่อยู่ใกล้แม่น้ำนี่จะหนาว
ฝนตกค่ะ
เย็นมากเป็นพิเศษนะคะ
ฝนตก ฝนตกค่ะ
ช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดองศาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ยังมีฝนตกนะคะ นี่นะคะ
ฟังลมนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เคนนาดานะคะ ดูคลื่นสิคะ โอ้ยฟังฟังเสียงคลื่นนะคะพี่น้องค่ะ แรงมากเลยค่ะ วัว นี่นะคะ ไปใกล้ฝั่งไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ ดูต้นไม้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you for watching my video. Thank you so much. See you next video. Bye bye. ขอบคุณค่ะ